สวัสดีครับพบกับบอลนกเขาใหญ่นรศรี Channel นะครับผม มื้อนี้ก็ สิมาเปิดแบ่งนกต่อนะครับผม นกต่อตัวของพ่อทองนะครับ ไอ้ขี้เมานะครับผม อาจารย์ท่านใดหรือ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ โทรเข้ามานะครับผม ผมที่ ใส่เบอร์โทรไว้อยู่กับคลิปนะครับผม ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาครับผม ก็เบิ่งลักษณะตัวเนาะครับผม ลักษณะตัวเบิ่งขนเบิ่งหยังเอาเนาะครับอาจารย์ท่านใด สนใจ โทรมา ได้แล้วครับผม เสียงก็สิประมาณกลางๆเนาะครับผม เสียงกลางๆครับ เดี๋ยวผมจะเอานก มาจดให้เบิ่งเนาะครับผม เดี๋ยวก็สิฟังเสียงเรียก กับครูอยู่ในคลิปเนาะครับผม เดี๋ยวสิ ฟังเอาเนาะครับว่าสิเสียงประมาณใดแต่ สนใจก็โทรมาครับผม เดี๋ยวเอานกมาจดเบิ่งนะครับ ก็เอามาจดกับนกไม้นะครับผม นกไม้เฉลย แต่มาจากซีดาครับผม เฉลยเจ้าชาบูครับผม ตัวนี้ก็ได้มาจากซีดานะครับ เฉลยของเจ้าชาบู ตัวนี้ครับนก ขี้เมานะครับผม ก็โทรเข้ามาได้เนาะครับผม ผมสิถิ่มเบอร์โทรไว้อยู่ในคลิปแล้วครับ ท่านท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับผม ถ้าสิมีคลิปดีๆ ผมจะเอามาลงให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งนำเนาะครับผม ก็ขอบคุณหลายครับผมที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามหรือรับชมคลิปของผมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ